สำหรับคุณลูกค้าที่รับรถ Nissan Serena e-Power กันไปแล้วนะครับ อยากรู้ไหมครับ เวลาเราทำธุระแล้วมีความจำเป็นต้องจอดขวางเนี่ย Serena คันนี้สามารถเข้าเกียร์ว่างให้เข็นได้ด้วยนะครับ ไปชมวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกของการเข้าเกียร์ว่างกับ Nissan Serena e-Power นะครับ ขั้นตอนที่ 1 ครับ คุณลูกค้ามาสังเกตตรงนี้เลยนะครับผมตำแหน่งที่เราจอดรถคือเกียร์ P พร้อมเบรกมือไฟฟ้าทำงานใช่ไหมครับ ขั้นตอนแรก ลูกค้าเหยียบเบรกนะครับ ปลดเบรกมือไฟฟ้าออก ให้ไฟมันดับนะครับ ไฟดับเรียบร้อยแล้ว เกียร์ยังอยู่เกียร์ P นะครับ เหยียบเบรกนะครับผม กดที่เกียร์ P หนึ่งครั้ง แล้วมากดที่เกียร์ N สองครั้ง หน้าจอแสดงผลจะขึ้นมาแบบนี้นะครับผม พอหน้าจอเราแสดงผลอย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้าสามารถดับเครื่องยนต์ได้เลยนะครับปึ๊บ พอดับเรียบร้อยแล้วสังเกตนะครับ รถเราจะยังอยู่ในตำแหน่งเกียร์ N อยู่ ทีนี้เราสามารถเดินลงจากรถล็อกรถ เพื่อไปทำธุระได้เลยนะครับผม หลังจากคุณลูกค้าทำตามขั้นตอนที่ผมบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถล็อกรถแบบนี้ได้เลย และเราลองมาเข็นรถกันดู เห็นไหมครับผม เข็นไม่ได้ยากเลย เราสามารถจอดรถขวางแบบนี้ได้นะครับ ในกรณีถ้าเรามีความจำเป็นต้องจอดขวาง ลูกค้าท่านไหนรับรถเรียบร้อยแล้ว ลองทำกันดูนะครับผมไม่เข้าใจไง สามารถติดต่อสอบถามผมได้เลย กับเบอร์ 0653516199 อ้นเมกานะครับผม